สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับลุงหม่องอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ ลุงหม่องก็จะมาแนะนำ เมนู อร่อย เมนูฮิต อีกเมนูหนึ่งนะครับของร้านลุงหม่อง ซึ่งเมนูนี้ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลูกค้านิยม สั่งดื่มกัน เยอะพอสมควรนะครับ นั่นก็คือเมนู ซ็อกโกแลตเย็นนะครับ ซึ่งเมนูนี้ เป็นเมนูที่อร่อยทั้งเมนูไม่ว่าจะเป็นเมนูเย็นหรือเมนูร้อนนะครับก็อร่อยทั้งสองอย่าง ซึ่งจะมีกรรมวิธีในการชง และก็มีส่วนผสม อะไรบ้างนั้น ตามลุงหม่องมาเลยครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ลุงหม่องจะทำให้ดู เชิญเลยครับ เหมือนเช่นเคยนะครับอันดับแรกเราก็จะมาเตรียมแก้วชงกันนะครับจากนั้นเราจะมาใส่ผงซ็อกโกแลตนะครับนี่นะ ผงซ็อกโกแลตนะ3ช้อนชานะครับนี่นะ3ช้อนชาปูนนี่นะลงไป ครับ3ช้อนชา ผงซ็อกโกแลต3ช้อนชาใส่ลงไปครับ จากนั้นเราจะมาเติมน้ำร้อนนะครับ ประมาณ70หรือ100 ml นะครับ100 ml อ่ะ ใส่น้ำร้อนลงไปประมาณ100 ml นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็มาคน ผงซ็อกโกแลตนี่ให้ละลายนะครับ หลังจากผงซ็อกโกแลตนี่ละลายแล้วเราก็จะมาตามด้วย น้ำตาลทราย1ช้อนนะครับใส่ลงไป น้ำตาลทรายแล้วก็ตามด้วยครีมเทียมนะครับ2ช้อนโต๊ะนะ ใส่ลงไป คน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  ให้ น้ำตาลทรายกับครีมเทียมละลายเข้ากับ ผงซ็อกโกแลตนี่นะครับ จากนั้นเราก็จะมาตามด้วยนมข้นหวาน 40 ml ครับใส่ลงไป นมข้นหวาน 40 ml และก็นมข้นจืด 40 ml เหมือนกันใส่ลงไป ครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ในแก้วชงนี่นะครับ แล้วเราก็จะมา เติมน้ำร้อนอีกนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย ให้ได้ของเหลวในแก้วนี้ทั้งหมดเท่ากับ200 ml นะครับเนี่ยนะ ของเหลวในแก้วนี้ทั้งหมดเท่ากับ200 ml หลังจากที่เราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็พักไว้จากนั้นเราก็มาเตรียมแก้วใส่น้ำแข็ง เมื่อได้แก้วใส่น้ำแข็งมาแล้วเราก็จะมาเทน้ำช็อกโกแลตที่เราชงวันนี้ใส่ลงไปในแก้วนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าและเพิ่มความอร่อยของช็อกโกแลตนี่เราจะมาเติมฟองนม top ลงไปข้างบนนี้นะครับ เนี่ยฟองนมลุงหม่องได้ทำไว้แล้ว ตีฟองไว้แล้วนะครับ ครับจากนั้นเราก็จะมาเติมฟองนมลงไปข้างบนนี้ ครับ เติมฟองนมลงไปข้างบนนี้ ครับ จากนั้นเราก็จะมาปิดฝา เรียบร้อยครับ ช็อกโกแลต เข้มข้นหวานมันสูตรร้านลุงหม่องพร้อมเสิร์ฟครับ เป็นไงครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ได้ดูได้ชมผ่านไปแล้วอีกหนึ่งเมนูนะครับ เมนูช็อกโกแลตเย็น สูตรร้านลุงหม่อง ครับ เพื่อนๆท่านผู้ชม ลองเอาไปทำ ลองเอาไปชงชิมดูนะครับ หรือว่า ท่านอาจจะปรับเอาไปปรับ สูตรเอาไปชงขายที่ร้านของท่าน ก็ได้นะครับลุงหม่อง ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับอันไหนที่เอาไปปรับปรุงไปเปลี่ยนแปลงไปเพิ่มเติมให้มันอร่อยยิ่งขึ้น ไม่ว่ากันนะครับ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งเมนูนะครับ ในเมนูหน้าในคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้นก็ฝากเพื่อนๆท่านผู้ชม ติดตามกันต่อไปนะครับสำคัญถ้าหากเพื่อนๆท่านผู้ชมสนับสนุนลุงหม่องให้ทำต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงหม่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงหม่องทำคลิป ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาเพื่อนๆท่านผู้ชมไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ